ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ หลุมนี้ก็โอ้โหน้ำนะครับทราย on ตรงไหนก็เอาไว้ก่อน วันนี้ นะครับเป็นเรื่องของ US Open ซึ่งธีมที่ถูกกำหนดไว้ก็คือเป็นเรื่องของ Panic แล้วก็ Picnic คราวนี้ในเรื่องของ Panic กับ Picnic เนี่ยมันมีความต่างกันอยู่นะครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องของ Mental นิดหน่อย นะครับ Panic คืออะไร Panic คือการที่เราไป กังวล วิตกจริต กับผลที่มันจะเกิดขึ้น เช่นมาถึงหลุมนี้โอ้โหน้ำขวางน้ำซ้ายน้ำหลังอีกต่างหากนะครับมีบ่อทรายดักหน้าหลัง นะครับตีไม่ดีตีไม่โดนตกน้ำตีรวบก็ตกน้ำตีสั้นก็ตกทรายตกน้ำนะครับโอ้โหมันไปวิตก กับ สิ่งหรือผล ไม่ดีที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ มันก็เลยเกิดอาการแพนิค แล้วยิ่งช็อตแรกปั้งโอ้โหอย่างที่คิดเลยตกน้ำนะครับยิ่งกังวลยิ่งวิตกเข้าไปใหญ่ว่าเมื่อไป drop แล้วจะเกิดอะไรขึ้นจะตกน้ำอีกช็อตไหมคราวนี้นะครับไอ้ความเขาเรียก ความตื่นเต้นนะครับการที่เราสติหลุด ไม่สามารถจะควบคุมตัวเองให้กลับมาสู่ในเกมที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยได้ดีเนี่ยอันนั้นคือเรื่องของ panic และก็จะทำให้สกอร์ของหลุมนั้นหรืออาจจะส่งผลไปถึงรอบทั้งรอบนั้นเลยทำให้ผลงานนั้นออกมาไม่ดีเพราะเราเกิดการ panic แต่วันนี้เนี่ยนะครับมันมีคำว่าปิกนิกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะผมเชื่อว่าถ้าท่านผู้ชม มีแผนที่จะไปเที่ยวไปปิกนิกกับครอบครัวนะครับไปทัศนศึกษาไปทัศนาจร นะครับผมมั่นใจว่า ท่านไม่ใช่แค่ เดี๋ยวเราออกไปปิกนิกกันแล้วก็เดินออกไปเลยแน่ๆ เพราะเวลาเรามีคำว่าปิกนิกปุ๊บทุกคนจะมีแผนครับ ไปปิกนิกที่ไหนอันดับแรกละ ที่ไหน ไปยังไง นะครับบินไปไหมถ้าไกลหน่อยหรือใกล้ๆขับรถไปชมวิวทิวทัศน์ไป ไปพักที่ไหน นะครับไปที่ไหนเสร็จพัก ไปยังไง ไปกินอะไรสมมุติ ไปปิกนิกนี่นะครับถ้าในพักอาจจะต้องเตรียมตัวเอาเสื่อไปปูหรือเขามีโต๊ะอยู่แล้วก็ไม่ต้องเตรียมแต่อาหารไปแล้วอาหารเราจะกินอะไรดีกะเพราไก่ไข่ดาวไม่รู้จะคิดอะไรออก กะเพราไก่ไข่ดาว หรือจะเป็นเรื่องของแซนด์วิช นะครับอาหารฝรั่งอาหารจีนอาหารญี่ปุ่นก็แล้วแต่ แต่ทุกครั้งที่เราจะไปปิกนิกผมเชื่อว่าเราทุกคนมีแผน นะครับมีการคิดอยู่แล้วมีการเตรียมการล่วงหน้าก่อนอยู่แล้วว่า เราจะทำอะไรจะทำยังไงจะทำเมื่อไหร่ เช่นเดียวกันนะครับเพื่อ เป็นการลดอาการวิตกจริตหรือแพนิค ในการเล่นกอล์ฟ ถ้าเป็นสนามที่ท่านคุ้นเคยท่านมีแผนการเล่นไปก่อนได้ หรือแม้กระทั่งไม่เคยไป อย่างหลุมนี้มาถึงท่านที่ไม่เคยมาเล่นเลยที่สนามกอล์ฟแหลมฉบัง มาเจอหลุมนี้เข้ามาปั๊บพาสามไม่รู้ทำยังไงลองนึกภาพก่อนครับ ทำยังไงอย่างเมื่อกี้ผมพูดคำหนึ่งนะครับหลังจากที่ตีเสร็จคือเอาละ safe ไว้ก่อน on ตรงไหนก็ได้อันนั้นก็ถือว่าเป็นแผนการเล่นอันหนึ่งนะครับเมื่อเรามีแผนการเล่นเรารู้ว่าเราต้องทำอะไรนะครับ สติ สมาธิมันจะไปอยู่ที่ วิธีการ พระท่านสอนไว้ครับว่าเราไม่สามารถจะควบคุมผลได้ แต่เราคุมเหตุได้ แล้วถ้าเหตุดี ผลก็ต้องดีเพราะนั้นเราเตรียมตัวไว้ก่อนทุกครั้งนะครับคิดไว้ก่อน จะคิดมาทั้งรอบเลยถ้าคุ้นเคยหรือมาเป็นหลุมก็ได้คิดไปทีละหลุม แข็งแกร่งแก่งกล้าหน่อยคราวนี้คิดทีละช็อตครับ ช็อตนี้ตีตามอย่างนี้ตีไม่ได้ตามแผนช็อตต่อไปต้องทำอย่างไรค่อยๆคิดค่อยๆคิดมีวิธีการมีกระบวนการมีเหตุที่ต้องกระทำ อาการวิตกจริตอาการ panic มันก็จะลดลงไป อันนี้ฝากไว้นะครับ คิดถึงขบวนการอย่าคิดถึงผลเพราะถ้าท่านคิดถึงผล อย่างเดียวท่านอาจจะเกิดอาการ panic แต่ถ้าท่านคิดถึงเหตุคิดถึงขบวนการก็เหมือนกับเราไปปิกนิกนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูครับไปพัตต์กันต่อดีกว่าอ่อนและแต่ไกลไปนิดนึง แม่วนลง ได้พาก็ตามแผนนะครับถ้าเรามีแผนเราทำได้ตามแผน มันก็เหมือนการไปปิกนิกเดี๋ยวไปชมโปรอุ๋ยครับว่าวันนี้มีอะไรมาฝาก